สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง MineArea คุณอยู่กับผมไมนะครับ วันนี้แอดไมจะมาพูดถึง guillermo del toro เป็นผู้กำกับโปรดิวเซอร์และคนเขียนบทชาวเม็กซิกัน ที่คนดูภาพยนตร์หลายคนน่าจะจดจำผลงานของแกได้ จากการสร้างโลกแฟนตาซีที่มีทิวทัศน์อันเป็นเอกลักษณ์ คือมันทั้งดูสวยงามแถมยังดูน่าขนลุกในเวลาเดียวกัน แล้วสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นมากๆ คือ การออกแบบปีศาจและสัตว์ประหลาดที่โคตรจะมีเอกลักษณ์ กล่าวกันว่าที่ชายผู้นี้ตั้งใจเนรมิตสิ่งมีชีวิต ที่มนุษย์ทั่วไปเรียกขานกันว่าสัตว์ประหลาด มันมาจากความชื่นชอบการ์ตูนและก็ภาพยนตร์แนวสยองขวัญของแกตั้งแต่วัยเด็ก ผสมปนเปกับประสบการณ์ส่วนตัวของ guillermo del toro ที่เคยให้สัมภาษณ์หลายครั้งว่า ตัวเขามีโอกาสได้พบเจอกับเรื่องราวที่โหดร้ายแล้วก็เหนือธรรมชาติมาตั้งแต่เด็กๆครับทำให้เขามีภาพที่น่ากลัวอยู่ในหัวมากมาย แล้วพอแกได้มีโอกาสสร้างภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่ง เขาจึงเอาสิ่งที่อยู่ในหัวมาสร้างเป็นภาพยนตร์ครับ ด้วยจินตนาการอันเหลือล้ำทำให้ยากที่จะหาใครมาสร้างซ้ำกับแกได้ ในคลิปนี้แอดไมจะมาพูดถึงเหล่าสิ่งมีชีวิตสุดประหลาด ที่สร้างสรรค์จากฝีมือ guillermo del toro หรือว่าแกมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ปรับปรุงรายละเอียดตัวละคร หรือว่าสิ่งมีชีวิตแสนประหลาด ให้ตัวละครเหล่านั้นนะครับ มีเรื่องราวในตัวมันเอง จนทำให้ใครหลาย ๆ คนจดจำสัตว์ประหลาดหรือว่าปีศาจเหล่านั้นได้ เรียกว่าจำจนติดตาเลยครับ แอดไมจะเลือกเฉพาะตัวที่แอดไมชอบก็แล้วกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชม วันนี้ MineArea มีโปรโมชั่นคุ้มๆมานำเสนอครับ เบื่อไหมเวลาดูหนังแล้วภาพไม่ชัด โฆษณาคั่น มาเปิดประสบการณ์ใหม่ดูหนังแบบ 4K Ultra HD สมัครรายเดือนเพียง 159 บาทจากปกติ 419 บาท เพียงแค่ใช้ Line ID มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งานสามารถยกเลิกได้เมื่อคุณต้องการ ทางช่องมีสิทธิพิเศษด้วยนะครับ เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง MineArea ก็ลุ้นรับเงิน 50,000 บาททุกเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราครับ NF Theater ซื้อนะ เขาจะได้จ้างผมต่อ NF Theater สานฝันเหล่าเกมเมอร์ จุติเทพ ROV มารวมตัวกันในทัวร์นาเมนต์ 5v5 พร้อมนักพากย์ชื่อดังอย่างซันวอลเชาแคสเตอร์ และวินซี่มาวินมาแวะ ใครอยากมีชื่อจากนักพากย์ชื่อดังก็เข้ามาได้เลย พร้อมกับเงินรางวัลถึง 10,000 บาท ใครพร้อมใครตึงก็ตั้งตีมา Judas Breed จากภาพยนตร์เรื่อง mimic เป็นแมลงพิสดารที่เกิดจากการนำเอาแมลงสาบ มาดัดแปลงใส่ DNA กับปลวกแล้วก็ตั๊กแตนครับ จนกลายเป็นแมลงพันธุ์จูดาส ในตอนแรกนะครับ มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้กำจัดแมลงสาบ แล้วก็จะสูญพันธุ์ในช่วงเวลาสั้นๆ เพราะว่ามันถูกออกแบบให้มีอายุขัยที่ไม่นานมากนัก แต่เมื่อเวลาผ่านไป แมลงดังกล่าวก็วิวัฒนาการจนสามารถแพร่พันธุ์ได้และก็มีอายุขัยที่ยาวนานขึ้น แต่ถ้าว่าเหยื่อของเหล่าจูดาสมันไม่ได้หยุดแค่แมลง แต่มันเริ่มกินมนุษย์เป็นอาหารทำให้พวกมันวิวัฒนาการไปอีกขั้นด้วยการยืนตัวตรง แล้วห่อปีกเข้าหาตัวเองจนดูเหมือนกับมนุษย์ใส่เสื้อโค้ทยาวครับ ก่อนที่มันจะหลอกล่อแล้วก็ลากผู้โชคร้ายไปเก็บไว้ในรังของพวกมันทำให้มนุษย์ผู้ที่สร้างขึ้นมาต้องกลับไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันอีกครั้งหนึ่ง สัตว์ประหลาดตัวนี้อาจจะไม่ใช่ว่าเป็นผลงานการสร้างของกีเยโมครับ เพราะตัวภาพยนตร์ดัดแปลงมาจากเรื่องสั้นของโดนัลด์ เอ โวไฮแต่กีเยโมได้ร่วมทีมงานสร้างภาพยนตร์ช่วยกันปรับเปลี่ยนดีไซน์ของสัตว์ประหลาดตัวนี้ให้เข้ากับภาพที่เขาอยากนำเสนอบนจอภาพยนตร์ครับ แต่เราก็ต้องยอมรับว่าแมลงสาบยักษ์มันเดินเนียนกับผู้คน มันเป็นอะไรที่ชวนเก็บไปนอนฝันร้ายจริงๆครับ ซันติจากภาพยนตร์เรื่อง The Devil Backbone ซันติคือผีเด็กที่ปรากฏตัวอยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า ภายนอกของผีตนนี้มีหน้าซีดขาว ศีรษะด้านซ้ายมีรอยร้าวที่เห็นได้ชัด และมีเลือดไหลย้อนแรงโน้มถ่วง พร้อมกับเสื้อผ้าที่ดูหมองจากการจมน้ำ แค่มองผ่านๆนะครับ เราก็รู้สึกว่าสิ่งนี้มันน่ากลัวทุกการเคลื่อนไหว ผู้ที่เห็นผีของเด็กชายตนนี้บ่อยครั้งที่สุดก็คือเด็กชายคาร์ลอสที่เพิ่งย้ายมาอยู่อาศัยในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้ครับ ด้วยความที่คาร์ลอสไม่ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับสถานแห่งนี้มากนัก ทำให้เขารู้สึกระแวงซันติอย่างมาก แต่ในภายหลังเนื้อเรื่องก็ค่อยๆเฉลยว่าซันติมันไม่ได้มีเป้าหมายอะไรที่น่ากลัว แต่เขายังวนเวียนอยู่ณที่แห่งนี้เพื่อทำความเข้าใจว่าใครเป็นคนสังหารเขา ที่มาของผีและเรื่องราวส่วนหนึ่งของภาพยนตร์มาจากประสบการณ์ของกีเยโม เดลโตโรเองครับ แม้ว่าตัวผีอย่างซันติจะไม่มีอะไรพิสดารมากนัก ถ้าเทียบกับสิ่งมีชีวิตหรือว่าปีศาจจากเรื่องอื่นๆ แต่ก็ยังมีรายละเอียดเล็กๆที่ตัวผู้กำกับตั้งใจใส่เข้าไป อาทิเช่น สถานที่ที่ผีซันติจะปรากฏตัวมักจะมีรอยคราบน้ำวนเวียนอยู่แถวๆนั้นเสมอ Reaper จากภาพยนตร์เรื่อง Blade 2 Reaper เป็นแวมไพร์ที่ได้รับไวรัสดัดแปลงพันธุกรรมของตัวเอง โดยที่มีเป้าหมายในการดัดแปลงเพื่อจะเอาชนะแสงอาทิตย์ที่เป็นจุดอ่อนสำคัญของเผ่าพันธุ์มันครับ แต่การพัฒนาดังกล่าวไม่ประสบผลสำเร็จ แม้ว่าจะทำให้แวมไพร์อย่าง Reaper ทนทานต่ออาวุธเงินกับกระเทียม แถมยังทำให้คนที่ได้รับไวรัสพันธุ์ใหม่นะครับ แข็งแกร่งกว่าแวมไพร์พันธุ์ปกติ แข็งแรงแบบต่างกันเยอะเลยครับ Reaper สามารถหักกระดูกแวมไพร์ได้อย่างง่ายๆ ภายนอกของ Reaper มักจะเป็นแวมไพร์หัวโล้น กระหายเลือดกว่าแวมไพร์ปกติ เวลาที่ Reaper จะดูดเลือดใครสักคนหรือว่าแวมไพร์นะครับ ปากของมันจะอ้าออกในลักษณะที่เปิดกรามล่าง แล้วใช้ลิ้นที่กลายเป็นกล้ามเนื้อ สูบเลือดจากมนุษย์และแวมไพร์ที่เป็นเป้าหมาย guillermo del toro มีโอกาสได้กำกับภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากการ์ตูนของมาเวลตั้งแต่ช่วงปี 2002 แล้วครับ และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็บ่งบอกได้อย่างดีว่า ถึงผู้กำกับท่านนี้จะต้องทำงานกับตัวละครที่มีมาก่อนแล้ว เขาก็ยังหาทางใส่ความสร้างสรรค์ของตัวเองลงไปได้ แม้ว่าบทภาพยนตร์ของภาคนี้นะครับ จะมีเดวิดซามูเอลโกเยอร์เป็นผู้เขียนและสร้างตัวละคร ตัวผู้กำกับเองก็มาร่วมออกแบบลักษณะของกลุ่มตัวละครดังกล่าว รวมไปถึงเครื่องแต่งกายของตัวละครหลักตัวอื่นด้วยครับ Angel of Death จากภาพยนตร์เรื่อง Hellboy 2 The Golden Army Hellboy เป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งที่ผู้กำกับอย่าง guillermo del toro มีโอกาสได้ดัดแปลงหนังสือการ์ตูนให้มาเป็นภาพยนตร์คนแสดง ถึงหนังเองอาจจะมีตัวละครจำนวนมาก แล้วก็เลือกใช้งานจากต้นฉบับ แต่สุดท้ายก็มีสิ่งมีชีวิตสุดพิสดารที่ผู้กำกับท่านนี้เพิ่มเติมเข้าไปครับจากไอเดียของตัวเอง ซึ่งก็คือไอ้เจ้า Angel of Death Angel of Death ในภาพยนตร์ Hellboy มีลักษณะผิดแปลกจากภาพลักษณ์ของเทวทูตที่ควรจะมีรูปโฉมดูงดงาม แต่เทวทูตท่านนี้มาโผล่แบบโครงกระดูกที่มาพร้อมกับปีกสองคู่ บนใบหน้าไม่มีดวงตา และมีลักษณะด้านบนของศีรษะ คล้ายกับแผ่นป้ายหลุมศพ ช่วงปากที่เหมือนกับร่างเนื้อติดกระดูกจนเห็นฟันชัดเจน ดวงตาถึงจะไม่ได้อยู่บนหน้าก็จริงนะครับ แต่บนปีกมีดวงตาอยู่6คู่ ที่ขยับได้แล้วก็เฝ้ามองทุกสิ่งอย่างไม่ต้องสงสัย เทวทูตแห่งความตาย เป็นหนึ่งในไอเดียของ guillermo del toro ที่เขาคิดเอาไว้นานแล้วครับ เนื่องจากเนื้อเรื่องของ Hellboy 2 ต้องการให้เทวทูตตนนี้มีปฏิสัมพันธ์กับ Hellboy ถึงแม้ Hellboy จะต่อสู้ปกป้องโลก แต่ Hellboy เองก็มาจากนรก ดังนั้นตัวเทวทูตที่ดูแลความเป็นความตายของ Hellboy จึงมีลักษณะแบบเทวทูตจากนรกมากกว่าสวรรค์ Faun จากภาพยนตร์เรื่อง Pan's Labyrinth Faun คือสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในเขาวงกตหิน และเป็นผู้ทดสอบเด็กหญิงโอฟิเลีย ที่ตัวของ Faun เองเชื่อว่า น้องเป็นเจ้าหญิงโมอาน่า เจ้าหญิงแห่งโลกใต้พิภพที่ขึ้นมายังโลก และกลายเป็นวิญญาณที่กลับมาเกิดใหม่ ลักษณะภายนอกของ Faun ถ้ามองจากใบหน้าแล้วจะชวนนึกถึงกับแกะหรือว่าแพะผสมกันครับ แต่มีโครงหน้าแบบมนุษย์ ดวงตามีสีขาวขุ่น ร่างกายเหมือนเป็นส่วนผสมระหว่างรากไม้กับหิน ส่วนขามีความคล้ายกับแกะหรือแพะ เจ้าตัวนะครับจะพกกระเป๋าสะพายข้างที่เก็บของหลายชิ้น กับกล่องไว้เก็บ fairy สภาวะร่างกายของ Faun จะดูอ่อนเยาว์มากขึ้น เมื่อโอฟิเลียผ่านการทดสอบแต่ละบท ที่เราใช้คำว่า Faun ในการพูดถึงสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดนี้ ก็เพราะว่าตัวชื่อภาพยนตร์ดั้งเดิมในภาษาสเปน El Laberinto del Fauno หรือแปลเป็นไทยว่าเขาวงกตของ Faun ซึ่งสำเนียงสเปนแอดไมอ่านผิดอยู่แล้วนะครับ ปล่อยๆไปเถอะอย่าซีเรียส The Pale Man จากภาพยนตร์เรื่อง Pan's Labyrinth มันเป็นสัตว์ประหลาดที่หลับไหลอยู่ภายในเขาวงกตหิน ที่โอฟิเลียต้องเผชิญหน้าครับ ลักษณะภายนอกของมันมาพร้อมกับร่างกายสีขาวซีด ผิวหนังเหี่ยวย่นชวนให้นึกถึงคนแก่ ปากที่พร้อมอ้าเพื่อเขมือบ แต่กลับไม่มีดวงตาบนใบหน้า แต่เมื่อใดที่มีเด็กเข้ามาลิ้มลองของกินที่ดูแบบสดฉ่ำน่าอร่อยอยู่บนโต๊ะ สัตว์ประหลาดตนนี้จะหยิบเอาลูกตาไปประกอบลงบนเบ้าตาที่อยู่ในอุ้งมือ แล้วมันก็จะเอาตาที่อยู่บนอุ้งมือมาทาบบนใบหน้า เพื่อจ้องมองเหยื่ออันโอชะ ของโปรดที่สัตว์ประหลาดตนนี้ชอบก็คือ เด็กชาวมนุษย์ แต่ก็ไม่ใช่ว่าสัตว์ประหลาดตนนี้จะไม่กินสิ่งมีชีวิตอื่นนะครับ ดังที่ภาพยนตร์ได้แสดงไว้ว่า สิ่งมีชีวิตตนนี้คว้าเอา fairy มากินเป็นอาหาร แม้ว่า The Pale Man จะปรากฏตัวอยู่บนจอภาพยนตร์ไม่กี่นาที แต่ลักษณะภายนอกกับการกระทำของไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวเนี้ย มันก็ทำให้ใครหลายๆ คนจดจำมันได้อย่างแม่นยำ ไม่เว้นแม้แต่สตีเฟนคิงนักเขียนนิยายแนวสยองขวัญที่ได้รับชมภาพยนตร์ Pan's Labyrinth พร้อมกับตัวผู้กำกับอย่าง guillermo del Toro เขาบอกไว้ว่าในช่วงที่ The Pale Man ปรากฏตัวสตีเฟนคิงนี่ถึงกับกรีดร้องเลยครับ โดยบอกประมาณว่าเออ มึงได้รับรางวัลออสการ์เหอะ ที่มาของสัตว์ประหลาดตัวนี้มาจากภาพวาดสุดสยอง Saturn Devouring His Son ของศิลปินฟรานซิสโก โกยา ในตอนแรกนะครับ ตัว guillermo del Toro ออกแบบให้สัตว์ประหลาดผิวหย่อนยานน่ากลัว ใกล้เคียงกับภาพวาด ก่อนที่จะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ ด้วยการเอาแนวคิดจากภูตพรายของญี่ปุ่น ที่ชื่อว่าเทโนเมะหรือแปลว่าตาที่มีมือ เขาเชื่อว่าการออกแบบแบบนี้มันดูน่ากลัวแล้วก็น่าสนใจกว่า ซึ่งมันก็ดูน่ากลัวแล้วก็ดูน่าจดจำจริงๆครับ ไคจูจากภาพยนตร์เรื่อง Pacific Rim guillermo del Toro มักจะใช้ความชอบในวัยเด็กมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานของเขา เช่นเดียวกับภาพยนตร์เรื่อง Pacific Rim ครับ ที่เกิดจากความชื่นชอบสัตว์ประหลาดยักษ์กับหุ่นยนต์ยักษ์จากญี่ปุ่น ผสมกับการกำกับภาพยนตร์ก่อนหน้านี้ทำให้เขาสามารถเอาบรรยากาศแปลกประหลาดในลักษณะเดียวกับนิยายของ H.P. Lovecraft มาผสมปนเปเข้าด้วยกัน เจ้าตัวเป็นทั้งผู้กำกับผู้เขียนบท และโปรดิวเซอร์ของภาพยนตร์เรื่อง Pacific Rim ในช่วงแรกนะครับ guillermo del Toro วางคอนเซปต์ของไคจู เป็นสัตว์ประหลาดยักษ์กับเจเกอร์ที่เป็นหุ่นยนต์ยักษ์เรียกว่าวางคอนเซปต์ไว้ชัดเจนมากๆเลย โดยตั้งใจให้เหล่าไคจู มีลักษณะคล้ายกับปลาวาฬที่มีหัวซ่อนอยู่ข้างใน ส่วนตัวหุ่นนั้นเองมากับคอนเซปต์ที่ต้องใช้มนุษย์2คนในการขับหุ่น เพราะการเชื่อมโยงของปราสาทหุ่นยักษ์กับมนุษย์เพียงคนเดียวมันหนักเกินมนุษย์จะรับไหว เลยต้องใช้สมองมนุษย์2คน และการเชื่อมโยงนั้นก็ทำให้ตัวละครอย่างมาโกะที่เป็นคนญี่ปุ่น ค่อยๆเข้าใจลารีที่เป็นคนอเมริกัน จากที่ตอนแรกคุยกันยังไม่รู้เรื่องเลยครับ จนสุดท้ายต่างคนก็เข้าใจภาษากายของกันและกัน และท่าทีต่างๆ คอนเซปต์ของเรื่องคือการที่ทั่วทั้งโลกต้องรับมือกับสัตว์ประหลาดหลากหลายชนิด จึงมีการปรับดีไซน์ทั้งไคจูและเจเกอร์ ให้ทีมงานชุดใหญ่จากหลายประเทศมาช่วยกันออกแบบครับ ก่อนจะมีการโหวตว่าจะใช้โมเดลแบบไหน ส่วนตัวรายละเอียดเรื่องการเชื่อมโยงจิตใจกับคนขับหุ่น ก็ต้องลดทอนไปพอสมควรครับ ให้พอดีกับเวลาของภาพยนตร์ แล้วไหนจะเรื่องกำแพงภาษาที่โดนลดทอนลงไปอีก แต่ก็ยังเก็บประเด็นเรื่องการสื่อสารทางใจไว้ชัดเจนครับ แม้ว่าตัวหนังจะพัฒนาไปมาก แต่หัวใจหลักของ Pacific Rim ภาคแรก ก็ยังมาจากตัว guillermo del toro ทำให้มีแนวคิดของเขากระจายอยู่ในหนัง ซึ่งผู้กำกับเองนะครับไปพากย์เป็นไคจูในเรื่องถึง 3 ตัวด้วยกัน เจ้าตัวบอกว่าไคจูตัวนั้นก็คือ Raterback เป็นตัวที่เขาชอบมากที่สุด Allerdale Hall จากภาพยนตร์เรื่อง Crimson Peak อีดิธ คุชชิงนักเขียนชาวอเมริกัน ได้ตกหลุมรักโทมัส ชาร์ปนักประดิษฐ์ชาวอังกฤษ ซึ่งทั้งสองได้แต่งงานกันครับ และเธอก็ได้ย้ายไปอยู่ประเทศอังกฤษ ซึ่งมีลูซิล ชาร์ปร่วมอาศัยอยู่ในคฤหาสน์อัลเลอร์เดลฮอลล์เมื่อมาอยู่อาศัยจริงๆนะครับ เธอก็พบว่าคฤหาสน์แห่งนี้ถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Crimson Peak ซึ่งเป็นชื่อที่อีดิธจดจำได้ดีจากผีที่เป็นแม่ของเธอ เคยเตือนเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้เอาไว้ อีดิธได้พบว่าคฤหาสน์หลังนี้มีผีซุกซ่อนอยู่หลายตน แต่ละตนก็ปรากฏตัวในร่างสีแดงฉานดั่งเลือด และเหมือนจะมาหลอกหลอนอีดิธทั้งผีหญิงสาวที่คลานอยู่กับพื้น ผีหญิงสาวที่ถูกตัดนิ้ว ผีหญิงสาวที่อุ้มทารก และผีหญิงชราที่มีปังตอหั่นเนื้ออยู่บนหน้าผาก ในภายหลังอีดิธก็พบว่าผีเหล่านั้นน่ะไม่ได้มาหลอกหลอนเธอครับ แต่มาเพื่อบอกอะไรบางอย่างก่อนที่เธอจะเป็นอะไรไป ภาพยนตร์เรื่อง Crimson Peak อาจจะแตกต่างจากภาพยนตร์ของ guillermo del toro อยู่พอสมควรครับ แม้ว่าเรื่องนี้จะมีผีที่มีรูปร่างพิสดาร แต่เนื้อแท้ของภาพยนตร์คือเรื่องราวความรักในธีมโกธิกที่นางเอกของเรื่องจะมีสัมผัสพิเศษสามารถมองเห็นผีได้ ไอเดียของผีในเรื่องนี้ guillermo del toro เคยสัมภาษณ์ไว้ว่า เป็นการเอาประสบการณ์ส่วนตัวที่เจ้าตัวเคยเจอผีในโรงแรม มาขยายต่อให้เป็นเรื่องราวชวนขนลุก แต่ก็ผสมความอบอุ่นและไอความรักอยู่ในนั้น เหล่าอสูรกายจากภาพยนตร์เรื่อง Scary Story to Tell in the Dark ผีทั้ง 4 ตนที่ปรากฏตัวในภาพยนตร์ อ้างอิงมาจากหนังสือชื่อเดียวกันที่เขียนโดยอัลวิน สวาชเดิมทีแล้วเรื่องราวแต่ละเรื่องจะจบในตัวของมันเอง แต่ตัวภาพยนตร์ทำให้มีความเชื่อมโยงกันครับ และมีการผสมวัตถุดิบหลายอย่างจากต้นฉบับมารวมให้เป็นเรื่องเดียวกัน แต่ถ้าเอาสัตว์ประหลาดที่เห็นได้ชัดๆก็จะมีตัวละครเหล่านี้ The Toe Zombie เดิมทีปรากฏในเรื่องสั้นชื่อ The Big Toe ในนิยายนะครับเป็นสัตว์ประหลาดที่ถูกเด็กขโมยนิ้วเท้าไป แล้วพ่อกับแม่ก็ไปเอาทำเป็นซุปมากิน ก่อนที่สัตว์ประหลาดเจ้าของนิ้วเท้าจะตามมากินเด็กชายเป็นการล้างแค้น The Pale Lady เดิมทีปรากฏในเรื่องสั้นชื่อ The Dream ที่เล่าเรื่องราวของหญิงสาวที่ฝันเห็นสัตว์ประหลาดหญิงตัวอ้วนที่มีสีผิวขาวซีด ก่อนที่เธอจะได้เจอสัตว์ประหลาดนั้นในชีวิตจริง Harold the Scarecrow หุ่นไล่กาที่ถูกตั้งชื่อตามเพื่อนบ้าน เป็นเพื่อนบ้านที่ไม่ชอบขี้หน้าสักเท่าไหร่ครับ และใช้หุ่นไล่กาตัวนี้เป็นที่ระบายอารมณ์ของตัวเอง ตัวละครสัตว์ประหลาดในเรื่องอ้างอิงมาจากภาพวาดของสตีเฟน เกมเมล ที่วาดให้กับฉบับหนังสือ แต่มีการปรับให้เหมาะสมกับท้องเรื่องภาพยนตร์มากขึ้น อย่าง The Toe Zombie ก็มีการปรับรูปร่างให้ดูผอมเพรียว และเดินลากขา มันดูเข้าดีกับที่ตัวมันเองไม่มีนิ้วเท้าครับ Harold the Scarecrow ที่ดีไซน์ใหม่ให้สมกับเป็นหุ่นไล่กามากขึ้น ส่วน The Pale Lady แทบไม่โดนดัดแปลงอะไรมากนัก เพราะแค่ทำให้รูปลักษณ์ตรงกับภาพในหนังสือก็น่ากลัวเกินพอแล้ว แต่ด้วยความที่guillermo del Toro เป็นโปรดิวเซอร์ แถมยังเกือบจะมาเป็นผู้กำกับซะเอง ทีมผู้สร้างภาพยนตร์จึงได้สร้างสรรค์สัตว์ประหลาดตัวใหม่อย่าง Jangly Man ที่เป็นการรวมองค์ประกอบของสัตว์ประหลาดที่อาจจะไม่มีในภาพประกอบเรื่อง มาผสมกับสไตล์การวาดภาพของสตีเฟน เกมเมล จนกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่มีแขนขายาว มีกำลังเยอะ และดูน่าขยะแขยง แต่ก็ดูทรงพลังในเช่นเดียวกันครับ แม้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะถูกกำหนดเรทไว้ที่ PG-13 ซึ่งอาจจะทำให้ฉากในเรื่องไม่ได้อุดมไปด้วยความรุนแรงแบบถึงเลือดถึงเนื้อ แต่ตัวหนังเองก็ยังชวนขนลุกได้อย่างดีครับ ดอตตี้จากภาพยนตร์เรื่อง Cabinet of Curiosity นิก แอปเพลตันเป็นเจ้าของโกดังแห่งหนึ่ง แต่เขาก็บังเอิญไปปลุกพลังเหนือธรรมชาติอันชั่วร้าย จากหนังสือแห่งความตาย ซึ่งหนังสือเล่มนั้นอยู่ในตู้เก็บของทำให้เขาได้พบกับประสบการณ์อันน่าสะพรึงกลัว ดอตตี้ปีศาจสุดน่ากลัวและอันตรายโผล่ออกมาจากปากของซากศพกลางพิธีกรรม มันเป็นหนอนที่เต็มไปด้วยเมือกเหนียว เป็นสัตว์ประหลาดอันน่าขนลุก ที่ปรากฏตัวเพียงช่วงสั้นๆ แต่ก็ดูสยองไม่น้อยเลยครับ เจ้าดอตตี้ที่เกเยโมสร้างสรรค์ขึ้นมา มีความคล้ายคลึงกับชองกอตสัตว์ประหลาดในนิยายของ H.P. Lovecraft เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา มีหนวดคล้ายหมึก มีดวงตาหลายดวงอยู่บนพื้นผิวของมัน มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างไม่แน่ชัด ซึ่งสามารถสร้างแขนขาและอวัยวะต่างๆ ได้ตามต้องการ ชอกอตแม้ว่าจะฉลาดในระดับหนึ่ง แต่มันก็ชอบจัดการศัตรูโดยใช้พละกำลังอันมหาศาลของมัน แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้นะ สวัสดีครับ ผมแอดไมล์เองนะครับ แอดไมล์จะมาขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนนะครับ คนแรก คุณไก่อารยา donate มาทั้งหมด 2,500 บาท คุณไก่อารยาเป็นผู้ donate สูงสุดตลอดกาลไปเลยครับ คนที่ 2 นะครับ คุณพานุวัฒน์สัปดาห์นี้ donate มา 69 บาท 2 ครั้งด้วยกัน รวมกับของเก่าเป็น 1,283 บาท คุณพานุวัฒน์เป็นผู้ donate อันดับ 2 สูงสุดตลอดกาลไปเลยครับ แล้วก็คุณ user GD3OQ donate มาทั้งหมด 40 บาทครับ แล้วก็ขอขอบคุณคุณเอ็ดดี้อาทิตย์กับคุณ NL สมาชิกขั้นมนุษย์กลายพันธุ์ ถ้าอยากสนับสนุนแอดไมล์ทำได้ง่ายๆนะครับ เพียงกดไลค์กด sub ทิ้งคอมเมนต์แล้วก็นั่งดูคลิป แล้วช่วยกดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ มันช่วยดันคลิปของแอดไมล์ให้ขึ้นหน้าฟีดของ YouTube สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ